อนุญาตนะครับเพื่อ
เพราะการฝึกอบรมคือการเติมความรู้
ท่านก็
พี่ๆจากกลุ่มประมงเรือเล็กตากวนอ่าวประดู่ จึงชักชวนกันเข้าร่วมฝึกอบรม ในโครงการซ่อมเครื่องยนต์เรือประมงพื้นบ้านประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลักสูตรการทำงานและแก้ปัญหาระบบปั๊มกับกนอ.สานฝันคนพันอาปี หกสี่ คนพันอาหมายถึงคนที่มีทักษะด้านการซ่อมเครื่องยนต์ อาชีวะ และมีจิตอาสาช่วยเหลือเพื่อน เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุด หรือสทร.ร่วมกับภาคีเครือข่าย จัดฝึกอบรมซ่อมเครื่องยนต์เรือประมงพื้นบ้าน หลักสูตรการทำงานและแก้ปัญหาระบบปั๊มเครื่องยนต์
มาสองสามปีแล้วทำมาสามปีแล้วนะครับเพื่อที่จะมา
ให้แก่ผู้ประกอบอาชีพประมงพื้นบ้าน
ตอบโจทย์นะครับว่ากลุ่มประมงเราก็ใช้เครื่องยนต์นะครับ
โดยมีนายเริงฤทธิ์กุศลกรรมบท ผู้อำนวยการสำนักงานท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุด
การซ่อมเครื่องยนต์ก็ คงเป็น
เป็นประธานกล่าวเปิดการฝึกอบรม
ภารกิจหรือเป็นต้นทุนของเราด้วยนะครับ ถ้าเราซ่อมเองทำเองได้นะฮะก็ลดรายจ่ายแล้วก็เพิ่มรายได้อย่างที่ทางผู้ช่วยบอกนะครับ
โครงการดังกล่าวเป็นโครงการที่เกิดประโยชน์แก่ผู้เรียนโดยตรง และสามารถต่อยอดทักษะอาชีพ และประยุกต์ใช้กับเครื่องยนต์ประมงได้จนเกิดผลสัมฤทธิ์ ชาวประมงมีความรู้ มีความสามารถ สามารถซ่อมเครื่องยนต์ได้ด้วยตนเอง และยังสามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้ สร้างอาชีพ สร้างรายได้ได้อย่างมั่นคง
ผมกุ้งแสงหานะครับประธานวิสาหกิจชุมชนประมงเรือเล็กตะกวนอ่าวประดู่
แต่นะครับที่ให้มานะครับผมเลือกมานะครับเนื่องจาก นะครับเนื่องจากครับผมก็มองดูบริบทนะครับของสถานที่นะครับแล้วก็พื้นที่
นะครับก็ วันนี้ก็รู้สึกยินดีนะครับที่ทางท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับทาง
ว่าทุกท่านนะครับเป็นช่างทีนี้นะครับในเรื่องของการซ่อมนั้น
สทรนะครับทาง
นะครับ ดูบริบทแล้วนะครับ
สำนักงานท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดนะครับได้
อาจจะไม่ได้เรื่องของการซ่อมปั๊มอย่างเดียวใช่ไหมครับ
จัด ฝึกอบรมนะครับในเรื่องของโครงการซ่อมเครื่องยนต์เรือประมงนะครับซึ่งวันนี้
ท่านจะมีการซ่อมเครื่องยนต์ด้วย ใช่ไหมครับ การปรับแต่งอุปกรณ์ต่างๆด้วยนะครับผมก็เลยเลือกไฟล์นะครับ
เป็นการ เรียนรู้ในเรื่องของระบบปั๊มเครื่องยนต์นะครับเพื่อเป็นการต่อยอด
เป็นเป็นไฟล์เรื่องของใบงาน นะครับใบงาน
ในการประกอบอาชีพนะครับในในเรื่องของการซ่อมเครื่องยนต์เรือประมง
นะครับจากส่วนกลางนะครับ มาให้กับทุกท่านนะครับเพื่อเป็นเอกสารประกอบ ในการใช้ในการซ่อมหรือเป็นเอกสารประจำศูนย์ก็ว่าได้
นะครับซึ่งโครงการนี้ เราได้ดำเนินการมาเป็นระยะเวลา
นะครับ แต่นะครับ
สามปีแล้วซึ่ง
ฟังก์ชันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้น
ผลประโยชน์ที่ได้รับเนี่ยคือ
ผมไม่อาจที่จะยกมาทั้งหมดของบริษัทได้อย่างเช่น
พี่น้องชาวประมงเองเนี่ยเริ่มแรกเนี่ยซ่อมเครื่องยนต์เรือประมงไม่ไม่เป็นนะครับก็ต้อง
อีซูซุ โตโยต้า
เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มรอช่าง
ค่าของฮีโน่พวกนี้ ผมไม่สามารถเป็นดึงค่าฟังก์ชันทั้งหมดมาให้ทุกท่าน
กว่าช่างจะลงมาซ่อมให้เนี่ยซึ่งซึ่งใช้เวลานานแล้วก็ทาง
ดูได้แต่นะครับค่าแต่ละตัว
ประมงเองเนี่ยเสียโอกาสในในเรื่องของการประกอบอาชีพนะครับแล้วก็ค่า
บางตัวนะครับมันสามารถ balance กันได้ อย่างเช่นเรื่องของการตั้งวาล์วสมมตินะครับ
ซ่อมที่แพง นะครับเรื่อง
อขออนุญาตยกเรื่องของการตั้งวาล์ว
อของ การฝึกอบรมเนี่ย
การตั้งวาล์วเครื่องยนต์เนี้ย
เป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับสำหรับ
ถ้าเป็นของดีเซลเราเนี่ยนะครับเราจะใช้ศูนย์จุดหนึ่งห้า
พี่น้องชาวประมงนะครับ
มิลใช่ไหมครับ
ซึ่งทุกวันนี้เรามีช่างประจำศูนย์
ซึ่งไม่ว่าจะเป็นของโตโยต้าของอีซู
ของตัวเองเนี่ยประมาณยี่สิบท่านนะครับณที่ณศูนย์ตะกวนอ่าวประดู่แห่งนี้นะครับ
นะครับก็จะมีค่าที่มันเป็น ค่าคล้ายๆกันหรือว่าประมาณเดียวกันนะครับอย่างเช่นโตโยต้าจะใช้นะครับวาล์ว
ก็สามารถช่วยเหลือ พี่น้องชาวประมงได้หลายๆทางนะครับไม่ว่าจะเป็นในวิสาหกิจทั้งแปดกลุ่มนะครับก็นำมาซ่อมที่นี้ได้หมด
ไอดีอยู่ที่ศูนย์จุด สองศูนย์หนึ่ง อีซูจะใช้ศูนย์จุดหนึ่งห้าหนึ่งซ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 ึ่งมันก็เป็นค่าที่มันสามารถ balance กันได้
นะครับซึ่งราคาก็ จะเป็นกันเองนะครับไม่ไม่ได้แพงเหมือนไปซ่อมข้างบนนี้
นะครับ มันสามารถ balance กันได้ นะครับ ขึ้นอยู่กับ
นะครับซึ่ง การนำไปประยุกต์ปรับใช้งาน
ซึ่งวันนี้ผมก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ที่ได้มีการ
นะครับ ทีนี้เรื่องของทฤษฎีนะครับของปั๊มนะครับ
ฝึกอบรมในเรื่องของการซ่อมเครื่องยนต์เพื่อเพิ่มศักยภาพนะครับให้ให้กับ
แน่นอนนะครับในในเรื่องของปั๊ม ปั๊มนะครับมันเป็นหัวใจหลัก
ช่าง
นะครับเป็นหัวใจหลักของระบบน้ำมัน
ในในศูนย์ของเรานะครับเพื่อจะได้ต่อยอด
เชื้อเพลิง
สร้างให้เกิดประโยชน์กับกับ
ไม่ว่าจะเป็นของดีเซล
ตัวเขาเองด้วยกับอาชีพประมงเอง
นะครับหรือเป็นเรื่องของ เบนซินหรือแก๊สโซลีนเราเนี่ย
นะครับ
ครับโครงการที่เราจัดขึ้นก็คนพันอาเนาะที่เรา ได้คุยกับทางกลุ่มประมงนะครับกลุ่มประมงเนี่ยเรือก็มีเครื่องยนต์นะครับ ประสบปัญหาก็คือต้องเราก็ต้องเมื่อก่อนเนี่ยก็ต้องไปซ่อมเครื่องยนต์นะฮะสองสามสามปีที่แล้วนะฮะทางสทรก็ได้ร่วมกับทางชุมชนสำรวจว่าอ่าเขาก็อยากที่จะสามารถที่จะแก้ไข ซ่อมแซมในเบื้องต้นได้เองบ้างนะครับ ก็เกิดเป็นโครงการที่เราทำขึ้นในวันนี้นะครับ
ทดสอบ
เราทำมาทั้งหมดสามปีแล้วนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยเราก็ทางซ่อมพวกไดชาร์จไดสตาร์ทอะไรพวกนี้นะครับปีนี้เองนะฮะเราก็สำรวจ
ทดสอบนะครับผมก็ก่อนอื่นนะครับก็ขอ
ความต้องการของทางกลุ่มประมงว่าปีนี้เขาอยากเรียนรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติม
สวัสดีนะครับผู้เคารพตามทุกท่านครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
นะครับ ปีนี้ก็เลยมีโครงการที่จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องปั๊ม
ผมนะครับสรายุทธเนศนะครับได้รับมอบหมายนะครับ ให้
นะครับ ก็ได้เชิญทางอาจารย์เทคนิค
เป็น วิทยากรนะครับ ในการบรรยายให้ความรู้วันนี้
บ้านค่ายนะครับมาเป็นวิทยากรที่จะมา
ซึ่งวันนี้ครับขออนุญาต
สอนก็มีทั้งปั๊มรุ่นเก่าปั๊มรุ่นใหม่
ชี้แจงก่อนนะครับว่า วันนี้ไม่ได้มาสอนนะครับ
นะครับ เพื่อที่จะได้ให้กลุ่มประมงสามารถไปแก้ไขปัญหาเบื้องต้นแล้วก็ซ่อมแซมได้
ไม่ได้มาสอนวันนี้เรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ นะครับความรู้ซึ่งกันและกัน
เพื่อประหยัด
นะครับเพราะว่า
ค่าใช้จ่ายของตัวเขาเองด้วยครับขอบคุณมาก
ทุกท่านนะครับตามที่ดูแล้วนะครับ ท่านเป็น